รหัส EY ค่ะคุณพี่รอบนี้มีสีขาวมาให้ด้วยนะคะสำหรับรหัสค่ะคือรหัส EY ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 5 นิ้ว และความหนาอยู่ที่ 3 นิ้วเต็ม เปิดไปด้านในกระดุมแม่เหล็กล็อก 2 ตัวอะไหล่จะเป็นสีทองปัดนะคะ หรือว่าทองรมดำนั่นเองเป็นทองปัดเนาะคุณพี่ช่องใช้งานหลักปิดด้วยซิปด้านหน้า 1 ช่องล้วง ช่องล้วงตัวนี้ใส่กระเป๋าสตางค์สั้นได้ค่ะ หรือเอามาเสียบโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ เสียบโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะคะ ด้านในบุด้วยผ้า ทอแคนวาสสีครีมทอง ผ้าทอแคนวาสค่ะสีครีมทองนะคะ 1 ช่อง pocket ด้านหน้า 1 ช่องโล่งกว้าง 1 ซิปด้านหลังค่ะ สายสะพายของเขาจะมีให้ 2 เส้นเนาะกระเป๋าสตางค์ค่ะ เน้นเป็นงานใบสั้นนะคะ หรือใบกลางนะคะ หรือใบกลาง คุณพี่ก็ ทดลองใส่แบบคู่กัน นะคะ ตัวกระเป๋าเนี้ยจะเป็นออกแนวมินินะ สมมุติว่าอันนี้คือกระเป๋าตังค์อันนี้คือโทรศัพท์มือถือ จริงๆโทรศัพท์มือถือหนาไม่เท่านี้นะคะแต่ว่าใส่ได้ ถ้าจะใส่คู่กันใส่ได้ หรือเป็นงานกระเป๋าสตางค์กลาง หยิบออกผิดใบ เป็นกระเป๋าตังค์กลาง คู่กับโทรศัพท์มือถือนะคะ ใส่ได้นะโทรศัพท์มือถือเสียบช่องหน้ากระเป๋าตังกลางค่ะ คุณพี่ใส่ได้นะพวงกุญแจรถพวงกุญแจบ้านสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะคะ สายสะพายเส้นที่1ค่ะ คุณพี่เป็นงานสายหนังปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดนะคะสำหรับตัวนี้ความยาวสายเนี่ยปรับได้ทั้งหมด 6 ระดับนะคะ อันนี้เส้นที่2ค่ะ คุณพี่เป็นงานสายสปอร์ตที่กัญญาบอกว่าดีมาก ตัวนี้ลายทอสวยแล้วก็คู่สีของเขาคือสวย ที่สำคัญคือทอของเขาเนี่ยจะเป็นงานทอแบบเนื้อหนา คุณพี่ดูความหนาของเขานะ นี่ความหนานุ่มกัญญาให้ดูด้านข้าง และเป็นงานทอเต็มทั้งสองหน้ากัญญาให้ดูแบบนี้เนาะด้านหน้ากับด้านหลังคุณพี่จะเป็นงานทอเต็มแบบทั้งสองหน้า ลายสวยทั้งคู่นะคะ ทอเนื้อนุ่มพี่ตัวนี้ค่ะ ราคา CF นะคะอยู่ที่ 1,890 บาทนะคะ ราคาป้าย 3,500 บาทค่ะ ราคา CF 1890 นะคะ รหัส EY ค่ะ EY ใบที่กัญญาโชว์อยู่คือ EY 04เนาะสำหรับงานสายสปอร์ตนะคะ ปรับสั้นยาวได้แบบตัวเลื่อนเลยนะคะ ปรับแบบฟรีสไตล์หน้ากว้างของเขาอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่ง คุณพี่จะสะพายแบบสั้นๆก็ได้ขออภัย วันนี้เสื้อผ้ากัญญาแบบดูระยงระยางนิดนึงนะคุณพี่รหัส EY ค่ะนะคะ04 ค่ะ สีเหลืองนะคะ สีแทนนะ ในระบบจะขึ้นว่าสีแทนนะคะ ตัวนี้เนาะตามด้วย EY05 ค่ะ ตัวนี้คือสีม่วงนะคะ สีม่วงเป็นสียอดฮิตนะ ไม่ว่าจะเป็นรอบไหนที่เข้ามาสีม่วงจะยอดฮิตที่สุด ตามด้วย EY03 ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล EY01 ค่ะ คุณพี่สีดำนะคะ ดำเงาหนังออยเงานะคะ คลาสสิกเนาะ